หนูดาวถูกเจ๊สาผลักเข้าไปกลางกลุ่มคนงานที่กำลังเก็บลิ้นจี่อยู่ หน่อย เป็นเด็กเป็นเล็กริอาจเป็นขโมยเหลือ ในมือของดาวเต็มไปด้วยลิ้นจี่ที่เต็มตะกร้า ต้นหนุ่มที่ดาวแอบชอบก็ลุกขึ้นพูด เราผิดหวังในตัวเธอจริง ๆ ดาวได้แต่ร้องไห้ออกมา พลางคิดในใจ ฉันไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย ย้อนกลับไปเมื่อสามชั่วโมงก่อน แม่ยายดาวถึงกับลงทุนซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่มาเก็บลิ้นจี่เลยเหรอ ปลาเพื่อนสนิทถามขึ้น ใช่แล้ว ดาวเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของกำนันแห่งหนึ่งในอำเภอฝาง ซึ่งวันนี้ดาวลงทุนซื้อเสื้อชาวสวน แฝงตัวมาเก็บลิ้นจี่ เพราะจะได้ใกล้ชิดกับต้น หนุ่มที่เธอแอบชอบ ต้นเป็นหนุ่มที่ไม่ได้หล่อมาก ฐานะยากจน แต่อัธยาศัยดี และเป็นประธานชมรมฟุตบอล ในวันหยุดต้นก็มักจะแบ่งเบาภาระครอบครัว ด้วยการรับงานรายวันเสมอๆ ดาวที่รู้ข่าวจึงตามพี่ต้นมานั่นเอง นี่นี่มัวจับกลุ่มคุยกันอยู่นั่นแหละ ไปทำงานไป เจ๊สาภรรยาเจ้าของสวนลิ้นจี่แห่งนี้ตะโกนลั่นมา ดาวและปลาจึงพากันไปเก็บลิ้นจี่ แต่เจ๊ก็สะดุดหน้าจึงเบรกไว้ก่อนยายปลา เพื่อนเธอหน้าคุ้นๆนะ เป็นโจรหรือเปล่า ปลาพยายามจะอธิบายว่าเพื่อนแค่มาหารายได้ในวันหยุด เจ๊ก็ไม่ได้สนใจ แล้วอย่ารู้ละกันว่าเป็นขโมย ช่วงนี้ของในสวนหายบ่อยๆ ปลาพยักหน้าและแยกย้ายกันไปเก็บลิ้นจี่ ต้นพยายามปีนต้นไม้เก็บลิ้นจี่ด้วยท่าทางคล่องแคล่ว เผยให้เห็นกล้ามแขนและกล้ามขาที่ดูเด่นชัด หยาดเหงื่อที่ค่อยๆไหลลงมาจากใบหน้า ตะกร้าในมือของดาวก็ตกลงกับพื้นแหม่คนอะไรช่างเซ็กซี่เหลือเกิน อยากชวนไปกินลิ้นจี่ที่หอจังเลย อะไร ไอ้เต่าบ้าเอ๋ย ดาวกำลังก้มเก็บตะกร้า จู่ๆก็ได้ยินเสียงจากด้านหลังชูชูเบาหน่อยสิวะ เฮ้ย มีคนเห็นเราอะวิ่งเร็ว เด็กกลุ่มหนึ่งวิ่งด้วยความรวดเร็ว ดาวที่ได้ยินเจ๊สาบอกว่าช่วงนี้ขโมยเยอะ เลยพยายามวิ่งไล่จับ จึงได้รีบวิ่งตามไป แต่อย่างว่าดาวเป็นลูกคุณหนู วิ่งไม่ทันพวกเด็กพวกนั้นหรอก สุดท้ายจึงสะดุดล้มแถวแถวๆทางออกของสวน ดาวค่อยๆเก็บลิ้นจี่ที่กระจัดกระจายใส่ตะกร้าแล้วลุกขึ้น จู่ๆก็มีเงาคนหนึ่งมายืนขวางบังแดด แล้วจับมือของดาวขึ้น แกนี่เองสินะนางขโมยมันนี่เลย เจ๊สาวเหวี่ยงดาวเข้าไปท่ามกลางคนงานที่กำลังคัดลิ้นจี่กันอยู่ นี่ไง ฉันจับได้คาหนังคาเขา ตรงทางออกพร้อมลิ้นจี่เต็มตะกร้า ดาวพยายามปฏิเสธ แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เด็กสมัยนี้ใช้ไม่ได้จริง ๆ หน้าตาก็ดีแต่เป็นขโมย ชาวบ้านต่างนินทา ต้นที่กำลังยื่นตะกร้าให้ป้าๆเพื่อคัดแยกก็พูดขึ้น เราไม่คิดเลยว่าดาวจะเป็นคนแบบนี้ เสียดายนะ ที่อุตส่าห์ชอบ ดาวได้แต่ร้องไห้ออกมา ดาวอับอายมาก ถึงใครจะมองว่าดาวไม่ดี หรือเป็นโจรก็ช่าง แต่กับคนที่ตัวเองชอบยังมองแบบนี้ ดาวเสียใจยิ่งกว่าอะไรดี ดาวไม่พูดอะไร เอาแต่ร้องไห้ ปลาที่เพิ่งกลับมาก็วิ่งเข้าไปหา เกิดอะไรขึ้นแก ดาวอธิบายแบบคนไม่รู้เรื่องเพราะร้องไห้อยู่ สักพักสามีเจ๊สาก็เดินมา เอ้าเอ้าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ทำงานกัน เจ๊สาก็รีบวิ่งเข้ามาเล่าให้ฟังใหญ่เลย แถมยังไม่พอ อีนางหนูเนี่ย สามีรีบเบรกทันที โอเค ผมเข้าใจละนางหนูเนี่ยไม่ได้ทำหรอก เจ๊สางงและถามด้วยความสงสัย คุณแน่ใจได้ไง สามีก็พยายามเล่าว่า ตอนที่ตัวเองเพิ่งเข้าสวนมากับพี่ปอน บอดี้การ์ดส่วนตัว จู่ๆก็เห็นเด็กคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่น วิ่งมาพร้อมตะกร้าที่เต็มลิ้นจี่ จึงให้พี่ปอนจับตัวไว้ และพาตัวมาก่อน ปอนลากเด็กคนหนึ่งเข้ามา เจ๊สารีบอุทานทันที ไอ้แมน แกมาทำอะไรที่นี่ ไอ้แมนเป็นหลานชายที่วันหยุดชอบมาที่บ้านเจ๊สาบ่อยๆ ยามสุดสัปดาห์ พอมาเที่ยวต่างจังหวัดไม่มีอะไรทำจึงชวนเด็กๆ แถวนั้นมาขโมยลิ้นจี่ไปกินกัน เจ๊สาเลยขอโทษขอโพยทุกคนยกใหญ่ โดยเฉพาะดาว แล้วเจ๊สาก็รีบลากไอ้แมนไปอบรมทันที ต้นที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปขอโทษดาวเหมือนกัน ผมขอโทษนะ ที่เข้าใจผิด ไว้พรุ่งนี้เราจะซื้อขนมมาชดเชยให้ที่มหาลัยนะ ว่าแล้วต้นก็เอามือลูบหัวดาวเบาๆ ดาวก็เขินเบาๆ เมื่อกี้เหมือนพี่จะบอกชอบหนูด้วยใช่ไหม หน้าของต้นค่อยๆ แดงกร่ำยิ่งกว่าลิ้นจี่ พูดขึ้น ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ต้องไปเก็บของในสวนต่อ <laughs> นี่เป็นเรื่องราวของเพื่อนผมคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังว่า ในสมัยเด็กช่วง สิบ ขวบ เขาเคยไปเก็บลิ้นจี่หารายได้เสริม เพราะสาวที่แอบชอบก็ไปด้วย แต่ด้วยความที่เพิ่งย้ายไปอยู่ใหม่ในหมู่บ้านนี้ เจ้าของสวนไม่คุ้นหน้า จึงกล่าวหาว่าเป็นขโมย และประจานต่อหน้าคนอื่น และอับอายมากเมื่อโดนต่อหน้าหญิงสาวที่ตัวเองชอบ